สำหรับภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะ คือบรรยากาศการเดินทางของประชาชน ผู้โดยสารรถไฟในช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งก็ถือว่าในภาพรวมเป็นไปอย่างคึกคัก อย่างเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาค่ะ มีนักท่องเที่ยวเดินทางโดยรถไฟจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คน แบ่งเป็นผู้โดยสารขาเข้า สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสิบห้า คน ขาออก สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ คน เส้นทางที่ผู้โดยสารเดินทางหนาแน่นมากที่สุด คือการเดินทางสายใต้ มีผู้โดยสารเดินทางจำนวน สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด คน รองลงมาคือสายอีสาน หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบสาม คน สายเหนือ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ คน สายตะวันออก เก้าพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด คน สายมหาชัย แล้วก็สายแม่กลองนี่ก็ตัวเลขอยู่ที่หลักพันคนเหมือนกัน ขณะที่บรรยากาศของการเดินทางในวันนี้ค่ะ ถ้าเราไปดูที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรและสถานีหัวลำโพง รวมไปถึงสถานีรถไฟทุกแห่งทั่วประเทศ มีประชาชนเดินทางกลับบ้านค่อนข้างบางตา หลังจากที่ทุกคนทยอยเดินทางกลับกันหมดและ ตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบสาม เมษายนที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยของประชาชนผู้ใช้บริการนะคะ ยังคงมีความเข้มข้นอยู่เสมอค่ะ การรถไฟร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จัดอาสาสมัครเฝ้าระวังทางผ่านเสมอระดับรถไฟรถยนต์ที่มีความเสี่ยง หรือบริเวณที่เป็นชุมชนหนาแน่น เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ ทั้งทางถนนและทางรางรถไฟ ตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายน ไปจนถึงสิ้นสุดเทศกาลสงกรานต์ นอกจากนี้ยังฝากย้ำเตือนค่ะ ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านตรวจสอบสัมภาระให้เรียบร้อยครบถ้วน ก่อนขึ้นและลงจากขบวนรถไฟ ไม่รับฝากสิ่งของกับคนแปลกหน้า ห้ามดื่มสุราในเขตสถานีและบนขบวนรถ หากพบเห็นบุคคลที่มีพฤติกรรมน่าสงสัย ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่บนขบวนรถ หรือเจ้าหน้าที่ประจำสถานีทันทีค่ะ